โอ้ย ลมก็ลมแต่แต่หัวยิงหัวยองเบิดพี่น้องป้องปาย สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดียามแลงๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้อาบน้ำอาบในให้ลูกให้หลาน ก็ถึกกันอยู่จักงัวจักมอพี่น้องเอ้ย เอาหญ้าให้งัว อากาศมันก็ลมลมพี่น้องจ้ามื้อนี้สบทักทายสบายดียามแลงๆพี่น้อง เสียหญ้ามักถั่วดินแหน่จักหน่อยสิลงไปอั่น เบิ่งเอาบรรยากาศเสียหญ้าถั่วดินให้พี่ให้น้องเบิ่งไล่ไก่ออกก่อน ตะวัน เบิ่งแหน่งัวกินหญ้านะลูก สบายดีป่ะลุงก่อน เดี๋ยว สบายดีป่ะลุงตะวันตัดผมใหม่ ป่ะลุงตะวันตัดผมใหม่อุ้ยสบายหล่อสบายดีป่ะลุงก่อนลูกละงามๆเด้อ ส่องป้าได้ส่องป้าได้ ป้าไปซื้อนมให้กินได้เออย่อขึ้น สบายดีงามมามามนบกันนบเข้ากันเออสบายดีป่ะลุงดีโอ้ยคนหล่อ ไป เดี๋ยวอ้ายอ้ายก็หล่อ <laughs> เอาร้านมาตัดผมพี่น้องให้ลุงเพิ่นตัดให้เมื่อกี้นี่ ไอเทพเด้ ฮะ ก็เลยพากันอาบน้ำอาบในเลยสระผมพี่น้อง ฮะ รถสีแดงพ่อใหญ่เมื่อลูกเราไปดอเราไปอันอันนั้นมาสบายดีปะลุงอ่ะ
สบายดีป่ะลูก
เบิ่งดูทรงผม <laughs>
ฮานอย
อีพ่อ ธนูอยู่ในไสหาธนูให้ลูกแน่ ลุงเพิ่นตัดผมให้พี่น้อง ไป ลงไปเสียหญ้าถั่วดินไป ไปไปเบิ่งหมักถั่วดินเฮายามแลงๆพี่น้องแดดอ่อนๆ มันหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ หากะเสียหญ้าถั่วดินได้สองมื้อ แม่ใหญ่แก้วกับน้องฟ้าใสมื้อนี้น้องฟ้าใสก็บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ วันเสาร์เนาะ ก็เลยมาเสียหญ้าถั่วดินซอย อากาศก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องหัวปลิวเวิร์ก หักเบิ่งทรงคือ หักลมแฮงน้ำพองอยู่แล้ว พอดีพ่อใหญ่เลาสิ ไปส่งซองพี่น้องอยู่บันดอน พ่อใหญ่อะเขาเมื่อกี้นี่สาวสุนีก็ฝากเอา สองซองพู้นใดพ่อใหญ่ก็ จักซะสิไปหรือเลาสิฝากแหละคันไปได้ก็ไปไปบ่ได้ก็ฝากเอา เขาสิบ่เอาเฮือใหญ่มารับบ่เนาะตะวัน แม่ใหญ่เฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ อาสิเอาอันน้องตะวันน้อย ไปอ้างทรงผม เอาทรงผมใหม่ไปอ้างอันแม่ใหญ่แก้ว ย่างไงไว้ เสียหญ้าถั่วดินก็พอเสียอยู่ได้พี่น้อง เพราะว่าอันอากาศมันหนาว มันลม มันลม มันหนาว มันครึ้ม มันหาก็มีแสงแดดออกมาให้เด้ แสงแดดอ่อนๆ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศ ลมหนาวค่ะนะ รักษาสุขภาพด้วยนะจ้าพี่น้อง โอ้โอ้ตกตกกันนะ ตกกันนะ มาแรงพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้หญ้า หญ้าขึ้นเลยเด้ บ่สวกสิเฮ็ดได้ซะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ซะ นี่เด้หญ้าได้อันนี้นะ แต่ว่าสวกก็ยังสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยตัวนี้ ก็บ่หมกเลยพี่น้องเฮาบ่ใส่ปุ๋ยเนาะ อีพ่อนะอีพ่อเราไปอันนั้นลูก อีพ่อเราไปส่งซองงานแจก อยู่บ้านดอนทำเงิน ย่างมาย่างไว้ไว้ เพิ่นถามหาพ่อใหญ่ เมื่อนี้ก็ยังบ่ทันได้มุงซ้ำพี่น้องเอ้ยหลังคาห้องน้ำเฮาก็ได้ ยังบ่ได้มุงเพราะว่าเฮารอให้คานเฮาแห้งก่อน อากาศมันหนาว ยามมันบ่แห้งค่ะ เบิ่งดูหล่ออยู่บ่หล่ออยู่บ่ เอาทรงผมมาอ้าง ไป <laughs> เอาทรงผมมาอ้าง อืมมาหอดแล้วน้องฟ้าใสจ้าพี่น้อง เสียหยาซอยไม่ใหญ่ อาบน้ำแล้วบ่ได้ได้พวกนี่ ตะวันก็อาบแล้ว รอแล้วลูกบ่นี่ รอแล้วบอกแม่แทนไป แม่แทนเอ้ยรอแล้ว รอเลย ตัดหอตัดหอ
จงไว้ทำไม
โอ้ยก็งอกแงกงอกแงกอยู่เหลือน้อยหนึ่ง <laughs> เหลือน้อยหนึ่งไม่ใหญ่แก้วพี่น้อง
เข้ากับวันที่
โอ้ยเจ้าน่ะเตรียมตัวไปซารถแม่ซื้อออกมาอยู่ไม่ใหญ่พร้อมพากันไปซาผมขึ้นไปนี่นะ
ดูผมลง
จะซาแล้ววานนี่
ดูผม
น้องฟ้านี่ขึ้นไปนี่แล้วไปซาอาบน้ำมันแล้วเลยเรายังเมื่อ ของน้ำเราก็มีอ่ะ เอาโจ๊กมาได้ใช่โจ๊กนะ มาสวนมันแล้วไว้วันแล้วให้นี่จังเมื่อนี่
ไป เดี๋ยวลูกเป็นตากล้องให้
ป้า
เอ้ย ปวดโตของผู้ใหญ่
ต่อเขาไม่ใหญ่สุดไป
โตของผู้ใหญ่หมดมากนะเจ็บมันกระคักอยู่ดู อืม อ
อ้าว
เฮ็ดืบอกค่ะจะเฮ็ดเองเท่านั้นแหละเนาะค่ะ
มขี้ลังกับปานี่ขี้ลัง
โอ้ยผมมัน โอ้ยแม่เอ้ยถ้ามันใหญ่นะมันก็มันก็ลายมันก็สวกยากเนาะ
เราก็ได้จำหนึ่ง
พอดีส่ำนี่ของส่ำหะของเฮาน่ะ
พอดีสามต้นน่ะ
เออ
อันนี้ใหญ่แล้วของอีแม่
ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
เอออีไหนใหญ่แล้วก็หกแล้วบัดนี้นะสวกมาแล้วก็หก
ใหญ่
บ่าวทำตะวันแล้ว
พอดีน่ะผ้าเอ้ย
โอ้ยเฮ็ดของแม่มันถือนานไหนมันนี่
น้อยมันใหญ่ก่อนแม่เฮ็ดเองดอกแม่มันน้อย
อืมเฮ็ดโล
มื้ออื่นก็มาสวกซอยแม่ใหญ่ สิจับไม้จับสังกะสีซอยพ่อมึงมื้ออื่นกูเบิ่ง
อืมก้อนคำก้อนเงินแม่
มึงสิได้มาเฮ็ดเนาะ เพราะว่ามื้อนี้น่ะเราบ่ได้ขึ้นเราเฮ็ดเตรียมไม้ไว้ ไว้เอาประเทศไทยเลยดูดิแม่เอ้ยสะบัดเป็นตางามใช่ไหม
อืมแล้วไวแต่ไทยเฮ็ดสิแล้ว
โอ้ย ผู้ซอยก็ดี ส่งสิแล้วไว้อยู่ ให้ห้องท้องแต่อย่าเฮ็ดเฮ็ด อืมจะพวกดูดู ชอบไว้ เสียหยากระดิ่ง ที่เงียบแน่ละลม แดดออก
ผู้ใหญ่บ่ไปแล้วก็จะแวะแปลงเราก็ไป
ตอนพ่อใหญ่ไปน่ะลมนั่น
ว่าก็แวะเองไปเอง
ฝากที่ได้แต่ว่า เงินสองร้อยเลยเอาให้เรา
อ้อบ่อยากเฮาน่ะคันไปก็สินั่งเบิ่งจนเกิ่มอยู่ไปผู้มัน
ไปค่ะ
บ่ได้ข้านไปข้านมา
อีพ่อแล้วก็กินได้ พ่อใหญ่เราไปแล้วก็กิน หิวแล้วเดี๋ยวนี้ผมบ่ได้กินข้าวเที่ยง
มาเอื้อมาใจซื้อที่
แม่เฮาหิว
อยู่นั่นก็ของไปครับ
ซับยังเข้าเลยซับ
แม่ความมึงพ่อมึง
อืม
พ่อเบิ่งแล้วซับแล้วทีมออกคันบ่
ว่ามันจับยกจับนับเลยน้อง
ต่ำเลยลูก น้องสิให้เดี๋ยวมันก็แอแออีก เราปลูกกำลังเนาะเขาจะเอาเสียสวย
เออ เพื่อมันอยู่แล้วเนาะ งามไว้
เขาบอกว่ามันแถวหลุมมันไม่เท่านี้
แนมมาสั่นตัวนี้
เออ มันสามารถก็คงเฮา
เฮ็ดเอายังเอายัง
เออของมันมันล้มเองได้เลยนะพวกของ
เดาโป้งก็เมื่อ
ว่าเนาะ
เฮ็ดงานโอบ่แล้วกว่า ทำงานโอหรือจ้า ยายแก้ว ได้ยินเสียงเดียว เสียงยามแรงๆพอดีหยากำลังงาม กำลังขึ้นมาพอดีสวยเนาะเด้อ
ได้เรียกจะพักพักเมื่อ
อืมได้หิวข้าวอะไรบัดพวกมาให้เลยกินข้าวเที่ยง โอเคเลยพี่น้อง เช้านี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจน้องสาวหนาได้พี่น้องเด้อติดตามว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อสิเฮ็ดหยังอีกพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อไปสู่ทุกคนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ใจละลายเด้อจ้า ไอเทพ เห็นไหม ถ้าสิกินกับหยังแหละ